สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยกันนะคะ ทริปนี้เราเริ่มเดินทางจากสกายวอล์กเชียงคานกันนะคะ เราจะมุ่งหน้าไปที่ภูหัวฮ่อมอำเภอนาแห้วค่ะ ใช้เวลาเดินทาง สอง ชั่วโมงเกือบ สาม ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะเราไปชิวๆค่ะ สำหรับเส้นทางที่เรามาวันนี้นะคะ เราจะวิ่งเลียบแม่น้ำเหืองเกือบตลอดเส้นทางเลยนะคะ ซึ่งแม่น้ำเหืองเป็นแม่น้ำพรมแดนธรรมชาติระหว่างไทยกับลาวค่ะ
เดินทางมาเรื่อยๆค่ะ อีก สิบ นาทีเราก็จะถึงปลายทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูปแป๊บนึงค่ะ ดอกไม้ข้างทางสวยมาก
สำหรับทริปนี้นะคะ เราจะมากันแบบชิลๆค่ะ เจออะไรสวยๆงามๆ เราก็จะแวะพักผ่อนตามข้างทางค่ะ เราจะไม่เร่งรีบนะคะ ทริปนี้เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ว่าไปแล้วนะคะ การที่ออกมาชิลกับเพื่อนๆเหมือนสมัยเรียนมหาลัยนะคะ ก็นานแล้วค่ะ แต่ทริปนี้เป็นทริปที่ฟื้นความหลังทำให้เราสนุกได้เหมือนเด็กๆเลยค่ะ
ภูหัวฮ่อมเป็นภูที่เราไม่เคยมาเห็นภาพจริงๆเลยค่ะ ก่อนจะถึงเราก็จินตนาการนะคะว่า เอ๊ะ มันจะเป็นยังไง จะเจอหมอกไหม ทริปนี้เราภาวนามากๆเลยค่ะ ขอให้เราได้เจอหมอกสวยๆ แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่ากำไรแล้วค่ะที่ได้มากับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายรูปสักพักเราก็จะเดินทางต่อแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ ขอให้เพื่อนๆเราได้ชิลๆสบายๆกันก่อนนะคะ อ่า เต็มที่เลยค่ะ แค่มีรอยยิ้ม แค่เห็นรอยยิ้มเราก็หายเหนื่อยกันแล้วค่ะ อ่า เพื่อนๆ เมื่อ The Gang The แก่ถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวขึ้นรถนะคะ แล้วเราจะมุ่งหน้าไปที่ภูหัวฮ่อมค่ะ
หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้ว เราจะเดินทางไปหาที่พักกันต่อนะคะ ว่าจุดเนี้ยมีที่พักที่ไหนที่น่าพักบ้าง เจอแล้วค่ะ รีสอร์ทชื่อนาแห้วรีสอร์ท เราก็ลองเข้าไปถามเจ้าของรีสอร์ทดูนะคะว่ามีห้องพักประมาณไหนประเภทไหนบ้างนะคะ เจ้าของรีสอร์ทเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ เขาก็แนะนำนะคะว่าเนี่ยค่ะ ห้องแบบเนี้ยค่ะ ห้องละห้าร้อยบาท ส่วนห้องแบบที่เห็นเนี่ยค่ะ จะเป็นห้องละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าเพิ่มหรือเตียงเสริมนะคะ ก็จะเสริมหัวละ สองร้อย บาท สำหรับห้องนี้นะคะ พักได้ เต็มที่อะค่ะ ประมาณ หกถึงเจ็ด คนเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เจ้าของใจดีด้วย อันนี้เพิ่งทำเสร็จนะคะ เพื่อนๆ ถ้าสนใจลองแวะมาชมได้นะคะ แต่ เรามาตกลงกันแล้วค่ะว่า อุ้ย เราจะไปกางเต็นท์เนาะ แต่พอมาเห็นที่พักสวยๆ แล้วก็เขวค่ะ สรุปแล้วเราจะไปข้างบนกันนะคะ เพื่อนๆ อุ๊ย น่าเสียดายจังเลยค่ะ ที่พักที่นี่สวยมาก ถ้าเพื่อนๆสนใจแวะมาได้นะคะ
เขาเข้าใจหมดเลย
เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ภูหัวฮ่อมนะคะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปถึงภูหัวฮ่อมแล้วนะคะ เราจะไปดูว่าที่กางเต็นท์สวยหรือเปล่า และข้างบนมีที่พักอุทยานให้เราได้พักหรือเปล่า ถ้าข้างบนมีนะคะ เราก็ตัดสินใจกันว่าเราจะพักที่นั่นค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าข้างบนจะมีที่พักสวยๆ ตามที่เราจินตนาการไว้หรือเปล่านะคะ
มีลูกก็อย่างว่าแหละอยากได้รถครอบครัว
ถึงแล้วค่ะ ภูหัวฮ่อม แค่ปากทางเข้าก็ทำให้ใจเราฟูได้ขนาดนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปเดินดูรอบๆนะคะ ว่าที่พักอุทยานเนี่ย มีให้เราพักหรือเปล่า แล้วมีห้องว่างหรือเปล่าวันนี้ แต่ที่แน่ๆที่กางเต็นท์เยอะมาก และเป็นลานที่สะอาดและสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ
คือกัน
เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ หลังจากที่เราเดินสำรวจพื้นที่ และได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ เราก็สรุปได้ว่า
บอกมาลูก
เราจะเช่าห้องพักสองห้องและกางเต็นท์อีกสองเต็นท์ที่นี่ค่ะ ค่าเข้าอุทยานนะคะ ก็จะเสียเหมือนอุทยานที่อื่นทั่วไปเลยค่ะ บุคคลเสีย ยี่สิบ บาท รถเสียคันละ สามสิบ บาทค่ะ ส่วนค่ากางเต็นท์ก็จะเสียหัวละ สามสิบ บาทค่ะ ที่พักที่เราได้คืนนี้นะคะ ได้หลังละ ห้าร้อย บาท เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคุ้มหรือเปล่าเนาะ หลังนี้เลยค่ะ เป็นหลังที่ซีวิวมากๆ แต่เราต้องมาลุ้นอีกทีนึงค่ะ ว่าข้างในห้องพักเนี่ย จะคุ้มกับราคา ห้าร้อย หรือเปล่า
บ้านสองหลังนี้เรียกว่าบ้านไม้ไผ่นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจบอกเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ
เอาปวดจะเข้าก็เข้าไป
สำหรับจุดนี้นะคะ จะเป็นร้านค้าสวัสดิการนะคะ จะมีกาแฟ น้ำดื่ม และอาหารตามสั่งค่ะ ราคาก็จะแพงกว่าข้างล่างนิดหน่อยค่ะ สำหรับคนที่ไม่ได้เอาอาหารขึ้นมาก็ถือว่าดีเลยค่ะ ไม่ต้องเดินทางลงไปข้างล่าง มาที่ภูหัวฮ่อมแนะนำให้มาถ่ายรูปที่ร้านค้าสวัสดิการนะคะ สวยมากเลยค่ะ หลังจากที่เราเก็บข้าวของเข้าที่พักและกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเดินดูรอบๆบริเวณอุทยานค่ะ ว่ามีความสวยงามมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
สวยนะนุ่นเนาะ สวย
เนี่ยนะเธอ เออเห็นว่าเนี่ย นี่ไงเราอยู่นี่ไง เราอยู่เหมือนเขาเรียกเหมือนสามเหลี่ยมทองคำป่ะแต่เราไม่ได้ทองคำไงของเรามันติดลาวหมดเลยไง แต่ถ้าทองคำของเชียงรายก็คือพม่า
ป่าไม้ที่อยู่ตรงหน้าเรานั่นคือประเทศลาวนะคะเพื่อนๆ
ลาว ลาวไง
เดี๋ยวเรามาดูค่าใช้จ่ายในการที่เรามาพักภูหัวฮ่อมนะคะว่าใช้เงินถึงพันหรือเปล่านะคะ เริ่มจากค่าเข้าอุทยานเลยค่ะ ค่าเข้าอุทยาน ยี่สิบบาท ค่ากางเต็นท์ สามสิบบาท แต่ถ้าคุณนอนบ้านพักหลังละห้าร้อยเนี่ยถือว่าสวยหรือว่าหรูแล้วนะคะ ก็จะตกที่ สองร้อยห้าสิบ เนาะ ถ้ามาสองคน <laughs> ค่าอาหารที่ร้านค้าสวัสดิการก็อยู่มื้อละไม่น่าจะเกิน เจ็ดสิบ บาทอะค่ะ อ่า แล้วก็จะมีค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันเพื่อนๆมาจากไหนก็อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายที่อยู่บนภูหัวฮ่อมเนาะ แล้วแต่ต้นทางของเพื่อนๆละกันว่ามาจากไหน อันนี้ก็บวกเข้าไปนะคะ เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะนอนแบบกางเต็นท์นะคะ เพื่อนๆเชื่อไหมค่าใช้จ่ายไม่ถึง สามร้อย นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะนอนบ้านพักหลังละ ห้าร้อย ก็ไม่ถึง ห้าร้อย บาทค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว เดี๋ยวเราพากันไปอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันค่ะ ว่าหมอกจะเยอะและสวยขนาดไหน ไว้พรุ่งนี้มาเจอกันคลิปหน้านะคะ